สวัสดีจ้าพี่น้องมาสวนมาสวน <coughs> มาสวนกัน มาเที่ยวสวนทุเรียนเด้อพี่น้องโอ้ยเมื่อยเด้ ย่างขึ้นเขานะพี่น้องเอ้ย ย่างขึ้นเขาย่างขึ้นเขา โอ้ ย่างเขาปุ๊แม่ม่อนย่าง ย่างขึ้นเกี้ยวแต่ปูนจากเขาลงมาแล้วก็จะขึ้นไปอีก เกี่ยวขึ้นไปเกี่ยวขึ้นมาอยู่บ่ให้เมื่อยไปใช้ เนาะโอ้ เว้ย เมื่อยคักเมื่อยคัก บ่ได้ย่างไปเบิ่งอันต้นทุเรียนแบบว่าที่ว่าอันอยู่ทางลุ่มผมบ่อนที่น้ำท่วมปีเมื่อกี้นะ งามงามพี่น้องเอ้ยบ่อนน้ำท่วมม่อนเดี๋ยวคิดว่ามันสิตาย เฮ้ยย่างลงไปเบิ่งซะว่า คือว่าสิงามคักแต่ว่า จับเอาเด้อลูกหลานเอ้ยมันสั่นมันเทือนค่ะขอโทษขออภัยเด้อลูกหลานเอ้ย เดี๋ยวมอนจับเอานะ จับเอานะจ๊ะ <coughs> มอนจับเอา มอนก็จับเอาก็ปินซ้ายแล้วก็ปินขวาปวดมือ ปวดมืออยู่ข้างนี่ก็เปลี่ยนมาเป็นข้างนี่ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ได้ปวดแขน ปวดแขนแล้วก็ปินมาทางนี้แล้วก็ปินมาทางนั้น ย่างเลาะ เลาะสวนเหมือน รอบเลยพี่น้องเอ้ยอากแต่ตั้งแต่แสนสวนตั้งแต่เฮือนไปปูน เลี้ยวไปพู ไปพู แล้วก็เลี้ยวมาพี่ มาพี่ จนลง YouTube บ่ได้แหละค่ะวันนี้แหละถ่ายรอบสองเมื่อกี้นี่มีมอนสิถ่ายเป็นรอบที่หนึ่งได้16นาที อันนี้แม่มอนก็สิบ่ถึง16นาทีดอกเพราะว่าอันถ่ายไปบางกี้แล้วบ่ได้เบิ่งเพราะว่ามันแดด มันแดดแล้วก็ถ่ายลบไปลบมาเพราะว่าบ่จักว่ามันได้16นาทีก็เลยมันบ่ได้มอนกลับมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามันแห้งหลายเนาะมันอันอีหยังล่ะ มัน อีหยังพี่น้อง มันหลายนะ16นาทีแล้วมันก็ หลายอันชั่วโมงหลายนาทีหลายค่ะคนพี่น้อง ลูกหลาน FC เนาะก็ว้ายแม่มอนเอ้ยค่ะ สิมาถ่ายยังอันกระเดียกกระดอตั้ง16ก็เขาคาดเบิ่งเนาะพี่น้อง เขาก็คาดเบิ่งแม่มอนก็สิอ่านแบบนี้แม่มอนก็ถ่ายอีกรอบสองแม่มอนก็สิเอาอยู่จัก6-7นาที บ่ฮอด10ดอกพี่น้อง เฮ้ยเมื่อย กี้นี่ไปถ่ายได้ไหนเพอได้ไหนพี่น้อง โอ้ยจนว่าได้16เป็นแต่นายคักได้16นาทีไปสิเบิ่งให้คักใส่เนาะพี่น้องเห็นว่าก็ได้เฮ้ย แม่มอนนี่ก็ได้เป็นแต่นายค่ะ เฮ้ยเมื่อย เศร้าเมื่อยอยู่ต้นทุเรียนดีไหมเอ่ย โอ้ บ่ได้ไปเด้อ เลาะได้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เลาะตะโป้นเกี่ยวพุ่น รอบเลยสวน <coughs> รอบสวนเลยมื้อนี้ คักขนาดไปเหมือน คักขนาดเลยมื้อนี้ไปสุดยอด โอ้ยลม ว่าอยากมาช่วงที่ว่าเขาเจ้ารดน้ำนะพี่น้อง คนสวนเขาจะรดน้ำนะแม่มออยากมาพ่อตอนรดน้ำนะมันสิเป็นขาวปัวขึ้นมายามลมแบบนี้นะพี่น้อง ยามลมแบบนี้แหละอันเขาเจ้าอันหดน้ำแล้วมันสิเป็นขาวหมอกมากอย่าคืออยู่เมืองนอกเลยพี่น้องไม่ว่าอยากถ่ายให้คนอยู่เมืองนอกเบิ่งพี่น้องที่ว่าอันเพิ่นอยู่อันเมืองนอกก็บ่อันได้เห็น สวนทุเรียนหรืออีหยังนี่เนาะบางคนเพิ่นก็มักเบิ่งนะเพิ่นอยู่เมืองนอกมันเห็นแต่ตึก แต่เห็นตึกเห็นคอนโดอะไรก็เบื่อเนาะพี่น้องแล้วก็เบิ่งแบบนี้เพิ่นก็สิเบิ่งโอ้เห็นต้นทุเรียนก็ลมว่อยๆแบบนี้มันก็เป็นในมวลเนาะ ลมว่อยๆพัดใบไม้อ่อนอ่อนซอนเด ภูผาได้เปลี่ยนสีงาม ภูผาก็ยามแบบอันนี้นะ ยามเดือน3เดือน4ฝนตกลงมาค่ะ แบบนี้ได้เลย ต้นไม้หรือว่าอีหยังมันก็สิเปลี่ยนสีมันก็สิออก แตกยอดเนาะพี่น้องแตกยอดมันก็จะงาม งอกงามว่าซั่นเถาะเยอะ มันก็สิมักเบิ่งที่ว่าอันจ้องเบิ่งนี่บ่แม่นจ้องหยังจ้องเบิ่งว่ามันได้จักนาทีจักหน่อยมันก็16นาทีอีกก็สิได้ถ่ายใหม่อีกเพราะว่าแม่ม่อนก็แนวใดล่ะพี่น้อง แม่ม่อนตัดต่อบ่เป็น ถ่ายแล้วคือถ่ายมีแต่สังเกตเอาได้เท่าใดคันมันเลยไปอีกอะตัดต่อก็บ่เป็นเฮ็ดหยังก็บ่เป็น <laughs> ถ่ายเป็นได้อย่างเดียวพี่น้อง ถ่ายเป็นได้อย่างเดียวโอ้ย แบบนี้แหละกับแม่ม่อนเธอจ้องเบิ่งจังได๋ว่าเอ้าแม่ม่อนคือว่าจ้องเบิ่งแต่กล้องจ้องเบิ่งว่ามันได้จักนาที จังนั้นมันได้16อีกก็ตัดบ่เป็นอีกก็ได้ถ่ายอีกนี่แม่ม่อนถ่ายเทื่อที่สองเลยเนี่ย เออเทื่อที่สองเลยนี่ที่ว่ามักเบิ่งว่าเออมันได้จักนาทีจักนาที <laughs> อีบ่ว่ากันพี่น้องเนาะ บ่แม่นอาชีพบ่แม่นอาชีพของเฮาอันเฮาก็สิเฮ็ดเป็นเนาะแม่ม่อนก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปว่าซั่น เด้ได้5 นาทีเลยเด้พี่น้อง ได้5 นาทีแล้วนะคะ ได้5 นาทีแหละพี่น้องเจ้าหน่อยถ่ายไปอีกมันคือได้16นาทีอันสำหรับคลิปนี้กับแม่ม่อนไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่มอนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพี่น้อง